แล้วบัด
เห็นไหม
เห็นแล้วบัดนี้เนี่ยโอ้โห พี่น้องเอ้ย คันเขามาบอกก็สิงมมืดงมมืดอยู่หั่นล่ะ กระเป๋านะคะ กระเป๋านะคะ น้องบูมน้อยร้อยเอ็ดนะคะ จากพี่พัดนะคะ พี่พัดนะคะ ขอบพระคุณมากๆ พี่พัดค่ะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ เนี่ยได้กระเป๋า อุ้ย งามงาม อิติปิโอน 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 มึงเนี่ย มีกระเป๋าเล็กๆ ด้วย น่ารักนะคะ กระเป๋าใส่เงิน ขอบพระคุณพี่พัดมากๆ นะคะ พี่พัดเมืองแพร่ ขอบพระคุณหลายๆ ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่พัดเด้อ Japlesaiha กับเบิ่งเนี่ย จักสิตอบบุญแทนคุณจังใดดอก เดี๋ยวถ่ายเป็ดไข่ก่อนเนาะ <laughs> ถ่ายเป็ดไข่ก่อน จะมาเก็บไข่ไก่ไปเนาะค่ะเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นผ้าขนหนู ได้ผ้าขนหนูเนาะค่ะเนาะ ได้ผ้าขนหนู อุ้ย เว้ย ระเบิด <laughs> สีตื่นๆ แน่อยู่เด้อค่ะ อันมาจากน้องบูมนี่สิบ่ย้านปานใดนี่ แม่นอีหยังเนาะบัดทีนี้ แม่นหยังล่ะพี่น้องบัดนี้ เอามาแกะลุ้นดูกันนะคะ ว่าเป็นอะไรนะคะ ครีมกันแดดบ่หรืออิหยังน้อนี่ บวน โอ้ย ดีใจจังเลย ขอบพระคุณมากๆ เด้อค่ะเด้อ อุ้ย อ้าย น้ำหอม <laughs> อุ้ย พี่น้องเอ้ย ได้น้ำหอม เปิดจังได๋บัดทีนี้ โอ้ย <laughs> จูมาเปิดให้กูเป็นจู บอกอีกหน่อยมาเปิดให้ก่อนพี่น้องคะ น้ำหอม น้ำหอม เปิดจังได๋ล่ะปุ โอ้ย พี่น้องคะ ข่อยยังบ้านนอกอยู่ ได้แล้ว ปาด หอม โอ้ย โอ้ย สิบ่หลงเสน่ห์ซะบ่ <laughs> พี่พัด หนูหลงเสน่ห์พี่พัดแล้ว อ๋อ หลงเสน่ห์พี่พัดแล้ว พี่พัดอยู่ที่ไหน หนูจะไปหาพี่พัด พี่พัด พี่พัดอยู่ที่ไหน โอ้ หอม หนูหลงเสน่ห์พี่พัดแล้ว ขอบพระคุณมากๆ เด้อค่ะเด้อ น้ำหอมนะคะ น้ำหอม สงสัยปัจจัยอันรับให้เนี่ย ปัจจัยโทรมา เอา โอ้ บ่แม่นตัวนี้ซะ
ผู้ใดอะ
รับโลด รับโลด น้ำหอมนะคะ น้ำหอม ขอบพระคุณพี่พัดมากๆ นะคะ
ฮัลโหล
ขอบพระคุณมากๆ นะคะ นี่ก็เป็นน้ำหอม อู้ ดีใจหลายพี่น้องค่ะ เออ อู้ ครับผม เบิ่งแน่
เพิ่นเล่าอะไรสดอยู่
เออ
เออ ตายแล้วสั่น
เออ เออ
เออ เออ เพิ่นรู้แล้ว
นี่ก็เป็นผ้าขนหนู อุ๊ย ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ได้ผ้าขนหนูสองตัว
ครับ ครับ ครับ
ลันลันลา ลันลันลา โอ้ย พี่พัดขา เอา ต้องดีใจสิล่ะ เอาข่อยปลื้มปิติ มีแต่แนวได้ ป๊าด จังกระเป๋า กระเป๋าเนี่ย ตากกระเป๋ามาหลายใบเลยพี่น้องคะ
พี่ดาว
กระเป๋าสวยๆ งามๆ นะคะ ขอบพระคุณมากๆ เด้อ คุณพี่น้องคะ ตุ่มเอา ตุ่มเอา นี่ก็เป็นน้ำหอม เออ นี่ก็เป็นสบู่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย อิติปิโอน อิติปิโอน อิติปิโอน
ไม่มี
อิติปิโอน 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 บ่ละ นี่ก็เป็นน้ำใจของพี่พัดเพิ่นเนาะ ให้ด้วยความจริงใจเนาะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณพี่พัดมากๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดนอนนะคะ ชุดนอนก็สิเป็น 10 ชุด แล้วก็กระเป๋าอีกสามสี่ใบ แล้วก็ส่งมาให้อีก แล้วก็เป็นสบู่อีกเด้อพี่น้องค่ะ แล้วก็เป็นน้ำหอม เป็นผ้าเช็ดโต โอ้ย บัดนี้ข้อยหลงเสน่ห์เจ้าคักแล้วพี่พัดค่ะ อยู่ไส ข้อยสิฝันแล้ว ฝันของฉัน ฝันพี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ ขอให้ทุกคนน่ะ FC พี่พัดและ FC ทุกๆ ท่าน น้องบูมน้อยร้อยเอ็ด อาหมวยนะ ครอบครัวของน้องบูมน้อยนะคะ และทุกๆ ท่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมอปลา พี่น้ำฟ้า พี่อุ๊บวิริยะนะคะ แล้วก็ใครมั่งอ่ะ พี่ตุ๊กติ๊ก พี่ตั้มผู้ก่อการดี พี่สอดรู้สอดเห็น มาดามนุชเด้อพี่น้องค่ะ เจ๊เปิ้ลสายฮา <laughs> ไม่รู้ช่องอะไรมั่งนะคะ ทุกๆ ช่องนะคะ เป็นบ่าวถิน ป้าถอน ตามอกนะคะ ทุกๆ ช่องนั่นแหละพี่น้องคะ นั่น สิลืมแน่บ่ลืมแน่กะเอาเบิดทุกช่องนั่นแหละพี่น้องคะเด้อค่ะ ก็ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่สงกรานต์นี้ ให้ร่ำให้รวยเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้พี่พัดนะคะ พี่พัดเมืองแพร่มีแต่ความสุขความเจริญ ขอบพระคุณมากๆ น้ำใจหลั่งไหลมาเป็นสายธารเลยเด้อพี่น้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ กระเป๋า ชุดนอน ผ้าห่อ โอ้น ผ้าขนหนูนะคะ สวยๆ งามๆ ใครสนใจสามารถสั่งสินค้านะคะ หนูเอามาใส่แล้ว ของน้องบูมน้อยร้อยเอ็ดเนี่ย คุณภาพดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดนอนใส่แล้วไม่อยากถอดเลยค่ะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยค่ะ นุ่มมากเลยนะคะ น้ำหอมนี่ก็สวย โอ้ น้ำหอมนี่ก็หอม หอมมากพี่น้องคะ ฉีดแล้วหอมหลงใหลเลยพี่น้องคะ ข้อยถืกเสน่ห์เพิ่นแล้ว สบู่นี่สิลองใส่ได้อพี่น้องเด้อ สบู่ก็ต้องดีจริงๆ เพราะว่าคุณภาพของเขาดีนะคะ ผ้าขนหนูก็นิ่มมากเลย เสื้อผ้าชุดนอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ แล้วก็น้ำหอม ผ้าขนหนู เป็นชุดนอน กระเป๋านะคะ เป็นยี่ห้อแบบว่าดีมากเลยพี่น้องคะ ใส่แล้วแบบแบรนด์เนมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเจ้เปิ้ลสายฮาพายไปไสมีแต่คนถาม หมู่ก็ถามพี่น้องคะ แป้งเต็มหน้านี่มาแต่เล่นสงกรานต์ <laughs> เล่นสงกรานต์เด้อพี่น้องคะ แป้งเต็มหน้า นั่งก็นั่งสงกรานต์ มาเล่นสงกรานต์นำลูกนำหลานพี่น้องคะ นี่ จักหน่อยก็สิไปสรงน้ำแม่เนาะพี่น้องเนาะ สรงน้ำแม่ แม่หนูก็ได้เสียชีวิตไปแล้วยังไม่ถึงปีนะคะ แม่ใบ ก็สิไปสรงน้ำแม่จักหน่อยเนาะพี่น้องคะ มาชวนลูกหลานไปสรงน้ำแม่ สรงน้ำอันพ่อใหญ่แม่ใหญ่ จั่งใดก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ผู้ใดสนใจสินค้าก็สามารถสั่งน้องบูมน้อยร้อยเอ็ดได้นะคะ ค่ะ แอดไปหาน้องบูมน้อยได้เลยนะคะ แอดไลน์ไปเลยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆนะคะเนาะ น้ำใจงามอีหลี บูมน้อยเอ้ย อันเอฟซีอยู่ทางนี่หลายคนอยู่เด้อ ให้โทรหานี่ มื้อนี้ก็โทรหา ให้เบิ่งหน้าเอฟซีก่อน เขาบอกว่าอยากเห็น อยากเห็น อยากเห็น นี่ นี่ เอฟซีบูมน้อยนี่ ฝากบอกดู
สวัสดีครับ เอฟซีบูมน้อยนะครับเด้อ คิดฮอดคือเก่าแต่ละ
บุ้ย
เอาเอฟซีเนาะกัน
อันเอฟซีเด้อ ด้านทางหนึ่งกับเอฟซี ทางนี้กับเอฟซี อันนี้บอกให้โทรหา คือบ่รับโทรศัพท์จักเทื่อผู้นี้ เอฟซีคิดฮอด
ครับผม
เห็นบ่ บูมน้อยร้อยเอ็ด เห็นบ่ค่ะ นี่ก็เป็นเอฟซีเด้อ โทรหาบ่รับ เขาอยากเว้านำ เขาบอกว่าไปเล่นนำได้บ่ เขาว่า พุ้ย ดาราดัง บูมน้อยร้อยเอ็ด เอฟซีลูกหลานกะ อันเอฟซีป้าอยู่บ่ บอย เอฟซีบูมน้อย เพิ่นว่า
ไม่มีอะไรอะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ฝากอุดหนุนสินค้าของน้องบูมน้อยร้อยเอ็ดด้วยนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย อุ้ย ดีใจพี่น้องคะ สงกรานต์ก็ได้ของขวัญ ลาลาลา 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 ลา ลาลาลา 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 ลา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  สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย